เขาจัดการเรื่องหิมะยังไงไม่ต้องไปดู <laughs> บ้านเราไม่มีหิมะเอาดูว่าความสะอาดกับขยะเขาแยกขยะยังไงแล้วเอาหยอด ปุ๊บได้เงินเลยอ่ะ <laughs> หยอดปุ๊บได้เงินคืนเลยไม่ต้องรอให้ไม่ต้องผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง <laughs> สวัสดีครับไอรี่อาจารย์ลี่ก็ทักทายใบเตยแล้วก็อาจารย์สมัยก็ไลฟ์5ครั้งนะไอรี่ก็แชร์ไลฟ์แล้วน้องใบเตยก็แชร์ไลฟ์ด้วย อาจารย์สมัยก็ทักทายน้องใบเตยนะตามใจหมูสวัสดีค่ะ เนี่ย น้องใบเตยก็ทักทายอาจารย์สมัยสอนหลักคิดสร้างสวัสดีคุณเบบีพูลี่ฮะพูลี่ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยินดีด้วยนะ ก็นี่ก็ต้องมาส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่แต่ยังไม่ถึงเนาะเป็นพรุ่งนี้เนาะ ผมก็มาเดินทางมาถึงวันนี้ก็วันที่90ของการมาสร้างตัวตน การมาสร้างนิสัยใหม่เปลี่ยนนิสัยใหม่โอ้90นิดโอ้โหกว่ามาถึงวันนี้นี่บอกแล้วโอ้โห จะออกไปทีแล้ว <laughs> ตั้งแต่เดือนแรกแล้วโอ้อึด <laughs> อาศัยความอึดนะความอึดนะความอึดนะ มีอย่างนี้ลงมือทำ นะจะมาสั่งจิตให้ทำมันสั่งไม่ได้นะเอาวิชาอะไรไม่รู้วิชานี่คือลงมือทำ เหมือนทาง ปรมาจารย์ทีฮับเกอร์นะฮะ สำเร็จ ฝั่งนี้สำเร็จนะฝั่งนี้คืออะไร วิธีคือความคิด อารมณ์จิตใจเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วเราจะให้มัน จากนามธรรมอันนี้รูปธรรมผลสำเร็จใน90วันก็ต้องมีสะพานเชื่อมสะพานเชื่อมคืออะไรครับลงมือทำโอ้โหอะไรนึกว่าอะไรเราคิดว่าเอาสะพานไปพาดระหว่างตรงนี้ไปตรงนี้มันจะง่ายไหมมันเป็นการลงมือทำเนาะ โดยใช้เป้าหมาย เป้าหมายในการประคอง ให้เดินสะพานไม่ให้ตก ไม่ให้ตกน้ำเดินให้ถึงความสำเร็จใน90วันในการสร้างนิสัยผมผ่านมาแล้วฮะ น้องใบเตยก็ทักทายอาจารย์สมัยใบเตยก็ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะยินดีฮะน้องใบเตยโอ้โห เนาะ ทางโน้นก็อยู่ในช่วง เวลานะเวลาทางยุโรปนะฮะ ยินดีนะ นอนหลับพักผ่อนนะก็เอาเรี่ยวแรงเนาะ กายเราต้องการพักผ่อนเนาะกายต้องการพักผ่อน เพื่อจะสะสม พลังงานโมเมนตัม พรุ่งนี้ทำงานต่อนะยินดีฮะน้องใบเตยนะยินดีมากต้องขอบคุณน้องใบเตยมากฮะที่มีแชร์คลิปเนาะเอาเรื่องความรู้ของเรื่องการจัดการขยะ <laughs> ในเรื่องการอะไรเนี่ย ที่มันบ้านเราอะนะ <laughs> อยากให้นะหน่วยงานต่างๆมาดูช่องของน้องใบเตยจริงๆนะ อาจารย์ลี่ก็ สำเร็จค่ะอาจารย์ <laughs> สำเร็จ ก็ วันนี้ก็30เนาะก็ เป็นวันศุกร์เนาะแล้วพรุ่งนี้วันนี้ก็จะคุยเนื้อหา ในการสรุป บทที่1ถึงบทที่90นะมีอะไรบ้าง มีทั้งของอาจารย์ผมด้วยแล้วก็อาจารย์ของทีฮาร์เกอร์อาจารย์ของโรเบิร์ตชีม อาจารย์ของโรเบิร์ตที่อยู่สี่อาจารย์ <laughs> บวกกับทางของโค้ชไอซีเรื่องของจิตวิญญาณเนาะเรื่องของ ใช้เรื่องของจิตใช้เรื่องของอะไรจิตวิญญาณเรื่องของ อะไร จิตวิทยาพูดผิดอีกแล้วใช้ของจิตวิทยาในการสื่อสารในการออกหน้ากล้องในการอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้ก็จะมารวบรวมเนาะว่าใน90เนื้อหาท่าน เนาะในการสรุปว่ามีอะไรบ้างที่ผมเรียนมานะและคลิปก็ตัดมาเรื่อยๆนะตัดคลิปตั้งแต่เนื้อหา35มาถึง90เนาะ เดี๋ยวได้รับชมกันไปส่วน1ถึง34ก็ผมก็ไล่ทำถึงบทที่8อันนี้ก็คือเนื้อหานี่คือเนื้อหาบทที่9แล้วนะ ในรอบที่2เดินทางรอบที่2ของวันที่9ของ ในรอบ2นะเราต้องทำอย่างนี้ ประมาณอยู่4รอบ1ปีเราจะคุยเนื้อหาซ้ำกัน4ครั้งใน1ปี1ปี ก็ต้องคุยอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำสัก4รอบ แล้วเราจะเชี่ยวชาญ ทั้งความรู้เนาะ แล้วมันจะฝังเข้าอยู่ใน อินพุตเข้ามาเรียบร้อยแล้วทีนี้เวลาเอาพุตเป็นโอ้โหเอาพุตมันมีพลัง4รอบมันจะมีพลังมากเลยในการ ท่านไปคุยท่านจะเป็นคนที่ ที่คุณชื่นชอบ นะชื่นชอบ อาจารย์ไปน้องใบเตยก็เที่ยงคืนข้างโอ้เที่ยงคืนแล้วที่โน่นเที่ยงคืนแล้วโอ้เมืองไทยนี่ก็6 โมงเช้า เวลาเราต่างกันประมาณ6ชั่วโมง นะ สวีเดนกับประเทศไทยต่างกัน6ชั่วโมงนะครับ นอนหลับนะฮะ ก็นอนหลับ ฝันดีนะครับแล้วก็ โทษที การนอนหลับพักผ่อนนี่เป็นการที่ เรา ร่างกายเราเนาะกายเราเนาะ มีอย่างเดียวคือนอนหลับพักผ่อน นะอย่างเดียวเท่านั้นที่จะ ให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ ร่างกายก็มีการอ่อนล้านะ นะอ่อนล้าเหมือนกันจิตใจเราทำไงเวลาพักผ่อนทำไงนั่งสมาธิ นั่งสมาธิก็จิตนิ่งอ่ะ จิตไม่ฟุ้งนะ จิตไม่ฟุ้งก็คือการ สมาธิ สมาธินี่ได้หลายอย่างนอนสมาธิก็ได้นะ นอนแบบมีคุณภาพเขาเรียกนอนแบบมีสมาธิ เดินจงกรมก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่งการนั่งตัวแข็ง ก็ได้อย่างหนึ่ง หรือการทำงานก็ได้สมาธิได้ จิตพยายามจิตไม่ให้ฟุ้ง จิตฟุ้งมันก็ทำให้เราอ่อนล้าได้เหมือนกันนะจิตต้องนิ่งจะได้แข็งแกร่งนะฮะ กายจะให้แข็งแกร่งก็คือไงต้องออกกำลังกายนะให้แข็งแกร่ง แข็งแกร่งนะนี่คือเรื่องของกาย แต่การนอนหลับนี่คือมันจะได้ทั้งจิต กายไปด้วยกันนิ่งไปด้วยกันนะนิ่งไปด้วยกันอยู่ในอาการที่นิ่งด้วยกัน จะเป็นการหลับที่มีคุณภาพ นะ ดีมากเลย คุณไหมทองก็เรียอะไรคุณกิตตินะ มีใคร อยากรู้ ความลับไหม จะไขความลับเนี่ย ของความลับของความโชคดีอ่ะ เคล็ดลับของความโชคดี มีอะไรเดี๋ยวจะบอกความลับให้ มีใครอยากจะรู้เรื่องเคล็ดลับไหมฮะ เคล็ดลับของความโชคดี มาเคล็ดลับของความโชคดี มีลูก เคยมีไหมท่านที่อยู่ในห้องหรือนอกห้อง หรือห้อง เคยได้ยินเรื่องดวงไหมดวง